รีวิวชาบูเพื่อนแบบไม่อวย โน้ตไว้ก่อนนะครับ อย่าไปทำตามที่บ้านต้องสนิทจริง
สนิทก็ไม่ค่อยอยากให้ทำเท่าไหร่นะจริงๆ
ๆ รีวิวแรกยอมรับว่าวัตถุดิบเหมาะสมกับราคา แต่แคชเชียร์บริการแย่มาก
แคชเชียร์เหรอครับวันนั้นอาจจะเป็นผมหรือเปล่า
ที่นี่ราคาเท่าไหร่
สามหนึ่งเก้าครับแต่ผมอาจจะแบบนิ้วเบียด
บริการแย่มาก จะปรับไหมครับ
ปรับอยู่แล้วครับผม
แล้วก็มีคูปองสะสมหมดเดือนห้าปีหกหกแต่พอใช้ไปเดือนมกราบอกยกเลิกโป๊ะหนึ่งดาวทำไมคุณทำอย่างนั้น
อ๋อ อัน พอดีอันนี้เราประสานเราผิดพลาดเล็กน้อยว่าจะมีการปรับให้มาใช้ให้จบภายในสิ้นปี
คุณได้ให้อะไรเขาไหมไหม
ก็มีนะคนที่มาที่ร้านเราก็บอก
ต่อไปเลย อันนี้หนักอยู่ มาทานครั้งแรกสังเกตเห็นมีป้ายติดว่าทานเหลือจะปรับ เยอะไปหมดเจ้าของร้านอยู่ดีๆก็เดินมาบอกว่า ถ้าทานไม่หมดจะปรับเสียบรรยากาศทำไมคุณทำอย่างนั้นคุณไม่แก้ตัวคุณเนี่ยเอาไป
โอเคครับมันเป็นมันเป็นความผิดพลาดของทางเราเอง
เอาเอาร้านไปแก้ไข คุณอยากมาแก้ตัวอย่างนี้
มันเป็นความผิดพลาดทางเราเองครับ
ร้านคุณก็รีวิวดีอยู่ได้ สี่จุดหก ดาว แต่คุณกำลังจะเจ๊งใช่ไหม
เขาเรียกว่ายอดขายมัน drop ไม่สูงเท่าที่ปกติ
คุณบอกว่าร้านเนี่ยจะอยู่ได้กี่เดือนอะ
ไม่น่าเกินหกเดือน
ชาบูบ้านอาโผราคาคุณเท่าไหร่
และ สามหนึ่งเก้าครับผมรวมแวตรวมทุกอย่างแล้ว
เบบี้กินไหมถ้าเป็นเบบี้เอาเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไง ให้คนตัดสินว่าคุ้มไม่คุ้ม
มาถึงมันก็จะมีอันนี้เป็นโซนที่ให้ตักเองเลยนะครับอันนี้โซนของหวานไอติมไอติมแล้วก็ไอติมเดี๋ยวมันจะมีสั่งพวกเนื้อกับซีฟู้ดได้อีก
พี่บันเอามาให้หมดเลย
อย่างละหนึ่ง
อ่าผมจะไม่บอกว่าคุ้มไม่คุ้ม แต่ผมสั่งของจริงมาแล้วอย่างละอัน
อืม
มาแล้วนะครับ มาดูกันว่าสามร้อยสิบเก้าบาทมีอะไรบ้าง
เริ่มอันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียสันคอหมูสามชั้นอันนี้เป็นเนื้อใบพายเนื้อริบอายเนื้อลายหมักแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูสันนอกแล้วก็อันนี้ข้าวผัดบ้านอาโผ
จริงๆมีผักอีกพอแล้ว
มันไม่มีที่ลงแล้ว
ก่อนที่เราจะไปชิมกัน ผมให้โอกาสคุณสารภาพว่าร้านคุณมีข้อเสียอะไรบ้าง
สารภาพ ความแรงของกลิ่นเราก็แก้ปัญหาในการเอาเครื่องฟอกมาตั้ง
รอบหน้าหนูจะมาด้วยนะ
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งผมมาอัปเดตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างตรงนี้ จะเจ๊งหรือว่าจะรอด
ได้ เป็นไงดูสร้างอารยธรรม
ผมไม่บอกครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาอันนี้เองฝากด้วย
ชาบูบ้านอาโผครับอยู่สุขุมวิทร้อยเก้าครับซอยสันติคามซอยแปดด้วยอ่ะ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับ